สวัสดีครอบครัวกาจบัณฑิตทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า
อบอุ่นทุกครั้งที่มาเจอแม่ๆ
ครับ ครับ
แต่เราจะเจอกันน้อยไปนิดหนึ่ง นะครับผม วันนี้ครับอย่างที่บอกครับ
ครับ
ลูกชายแห่งชาติ
อ่า
ผมถือว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งชายคนเดียว
ครับ
ในรอบทศวรรษนี้ ที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยวในฮอลล์เป็นของตัวเอง
อ่า
โดยที่สองรอบนั้นบัตรเป็นพันใบขายไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยโอ้โห
และได้ข่าวว่าเร็วๆนี้มี meeting อีกหรือเปล่าฮะ
อ้าวรู้ซะแล้ว
เอ๊ะแล้วเราจะได้รับเกียรติไปยืนดูข้างๆหรือเปล่าวะเนี่ย ฝากบอกหัวหน้าด้วยนะบอกหัวหน้าด้วย
เอ่อ ครับผม
นะครับผมศิลปินหนุ่มท่านนี้ครับอย่างที่บอกครับศิลปินเดี่ยวที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองและเป็นเจ้าของแชมป์สองร้อยสมัย
ครับ ครับ
จากรายการไมค์หมดหนี้ และสังกัดอยู่ตอนนี้ภายใต้กับบริษัทยุ้งข้าวเรคคอร์ด
เรคคอร์ด
ในบริษัทของ Workpoint Entertainment เสียงปรบมือต้อนรับลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตครับ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเว ฉลมเสียงเพลงไปบนโลกลอน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พื้นพงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่วขุนเขา แหลกมาเมฆาสู่ฟ้า เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี ว่างว่างกลางทะเลแสน เดียว มัจฉาท่องเที่ ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกซ้อนสายนาทีชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงผมสินักเลงยากไร เลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที ว่างว่างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัชชาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแซ่สองสายนาทีชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงผมสินักเลงยากไร เลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
เสียงปรบมือต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับฝนยังไม่ตกนะครับ
ยังยัง
อ่าเมื่อกี้เขาเรียกพิธีกรประจำตัว
จริงๆไม่ได้ประจำตัวครับมันเรียกมาแบบวับวับแวบแวบ
ใช่เหมือนแบบเป็นแบบเทวดาข้างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยเขาเรียก
เออเดี๋ยว เอ้ยพี่ไม่ใช่แม่ซื้อนะ
คิดถึงพี่โอครับคิดถึงครับวันนี้
ครับผมคิดถึง
ไม่นัดกันด้วยแต่งยินมาด้วยกันด้วย
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดแต่งยิงกันมานี่เขาเรียกคนเราใจตรงกัน
ใจตรงกัน
คนหน้าตาใกล้ๆกันจะหน้าตาอาจจะนิสัยเหมือนกัน
ใช่ หน้าตาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันแต่
ไรอันก็มีหูสองหู
ใช่
พี่ก็มีหูสองหูเหมือนกัน
ใช่ หูซ้ายหูหนึ่งหูขวาหูหนึ่ง
เออ ใช่ใครมีหูซ้ายสองหูล่ะ
เคยเห็นคนข้างบ้านมี
อ๋อ เออ
ครับผมคิดถึงทุกท่านเลยฮะ
ครับ
ห่างหายกันไปกี่วันไม่รู้ไม่ร้องเพลง
ช่วงช่วงเข้าพรรษาก็จะมีห่างๆกันบ้าง
วันวัน วันเดียววันเดียว
อะ
ห่าง
สองวัน
ห่างกันไปวันหนึ่ง
เออ
วันสองวันประมาณนี้ฮะ
แล้วพูดเหมือนห่างกันเป็นเดือนเลยสิ
อ้าวไม่ได้หรอกคนรักกันห่างกันวันเดียวก็คิดถึงจะตายอยู่แล้ว
อ๋อเนี่ยปากหวานแบบนี้แล้วแม่แม่จะไม่รักได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะ
จ๋า
ท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นไว้นะครับไปรับได้ที่เจ้าหน้าที่ท่านหน้านะฮะปากปากซอยเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังไล่ไขอยู่ว่าคันไหนนะครับตอนนี้ นะฮะ
ถ้าขายได้อะถ้าขายได้
ไขได้กับขับกลับเองนะฮะ
โอเคสบายใจหน่อย
เพราะฉะนั้นเช็คดูนะฮะเช็คดูนะครับกุญแจของใดของท่านใดหายนะไปรับได้ที่เจ้าหน้าที่นะครับ
ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนดูแลรถแทนเราตอนเราไม่อยู่
ครับผมครับผม
อ่าคิดบวกเกินชีวิตเนี่ย เดี๋ยวเราขยับจังหวะกันสักนิดนึงฮะจัดกันไปฮะ
ครับ
แหมเก่งของฝนจะตกเหลือเกินวันนี้แต่เวลาจับมือกับพี่โอปักตะไคร้กันไปแล้วคนละต้น
โอ้งานที่แล้วมานี่มืดอย่างนี้เลยหัวหน้า
สุดท้ายโล่ง
โอ้โหท่วมมาครึ่งตะแคง
เล่นที่ไหนเนี่ยกลัวไฟดูดแล้วกัน
เอออะไรฮะอ๋อ
เอากระติก
อ๋อยังไม่หิวฮะไปก่อนฮะไปก่อน
เอาอะไรมาให้อ่ะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้กระติก
อะไรนะ
อ๋อเอามาแจกชลบ เอามาแจกชลบพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแล
อ๋อ
แล้วเราหิวน้ำหิวอะไรไม่เป็นได้ไงวะ
เออ นักร้องหิวน้ำก็นักร้องก็หิวน้ำเหมือนกันนะ
เออแล้วเดินผ่านใช่แหละ อะไรนะ
อะไรนะ
โสม
อ๋อใช้กินโสม
อ๋อจะกินโสม
โสม
นึกว่าเมื่อกี้พูดถึงลูกไอ้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เอาพระมาให้เมื่อกี้
ใช่ไปไหนแล้วไม่รู้คุณพี่คนเมื่อกี้
เดินมาเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เลยขอบคุณเอ่อคุณพี่ด้วยนะฮะ
โอ้โห
เอาพระเครื่องมาให้
ใช่เดินมาขลังมาก
<laughs> ฮะ เออเออไม่เป็นไรผมล้อเล่นถึงแพ็คไปละบานเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย โอ้ยให้ทั้งคืนเลยนะอั้นอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเอามาให้นี่เขาเอามาให้นี่
เอาโอเคโอเคเอาก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
เอา เรื่องเขากำลังเคลียร์เรื่องน้ำมันอยู่ สวัสดีเจ๊หวยด้วยนะครับเจ๊จ๋าฝั่งนี้ด้วยป่ะเจ๊จ๋า อ่าเจ๊สบายดีนะ นี่แหละ
ฮะ
ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันจ๋า
เรียกอะไรนะ
เจ๊หวยเจ๊หวย
เจ๊หวย
เจ๊หวยเจ๊หวย
โอ้ย
นะเราเคยมีประสบการณ์ให้หอยกันกลางสี่แยกมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า หอยเฉยๆไม่ได้มันคือหอยอะไรหัวหน้า
ให้ หอยอะไรนะหอยอบอบแห้ง
อ๋อ หอยอบแห้ง
หอยอบแห้ง
โอ้ตายหาเนี่ยคิดจากผมนี่จังไรเลยนะ
ใช่ <laughs> เจ๊สบายดีนะครับ
ครับ
อ่าขอบคุณไม่เจอนานทำไมดูเด็กลงนะ
อืม เออถึงแล้วเอาเลย
อ๋อ <laughs> ชมไม่ได้ชมไม่ได้ป้ายอชมไม่ได้
ชมเป็นฟักเลยอ่ะ
ชมไม่ได้ชมไม่ได้
อืม
อะไรแกคุยอะไรอะไร พูดเบาๆรู้กันสองคน ไม่ออกไม่พูดออก ได้ได้ ลองเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับก็ว่าอ๋อ อะไรนะ
อยู่สองคนนะ
จริงปะเนี่ยเรื่องจริงป่ะ จริงเหรอโอเค ไม่บอก
อย่าไปบอกใครนะนี่คนอยู่เยอะแยะอย่าไปบอกใคร
จะบอกใครล่ะ เออไม่บอกหรอกย้ำจังเลยยิ่งย้ำยิ่งบอกเนี่ย
อืม
นั่นแหละ จริงๆเชื่อแล้วโอ้ยพูดแต่ขนลุกไปหมดเลย
อืม
นี่ก่อนมาลืมไปห้องน้ำจริงเขาบอกเขาบอกบอกว่าร้องเสร็จรีบกลับนะ
นี่เขาคุยกันเรื่องผีหรือไงเนี่ย เหรอ ฮะ
ผีดุเขาบอก
เอาจริง อุ้ย สวัสดีแม่ลินด้วยฮะครับหัวหน้าฮะโอ้ยจ้าขอบคุณครับแม่ลินครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ แหม อย่างนี้ก็ตายสิอยู่เป็นเลย
นี่เดี๋ยวสิบแปดเจอกันอีกนะ
เจอดิแล้วครับเจอกันอีกเจอกันอีก
เจอที่อวัดศรีเขต
วัดศรีเขต
วัดศรีเขตเจอหัวหน้าไรอัน
โอ้โห
ซ้อมเรียกไปสักร้อยรอบผมว่า
รวยเลยเนี่ยรวยเลยเนี่ย
กะปิดบ้านเลยไม่อังฮะผมช่วงนี้ช็อตนะเนี่ย
โอ้โห